สวัสดีครับ วันนี้เรา มาอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติขุนแจ เชียงรายนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะ ขึ้น ลังกาหลวงลังกาน้อยอีกแล้ว อากาศหนาว ตอนนี้เย็นทีเดียว คาดว่ากลางคืนน่าจะหนาวมาก ไปครับ พร้อมออกเดินทางครับ ขอให้อากาศ เย็นอย่างนี้ตลอดทาง นี่ อันนี้จุดสกัด คาดว่าน่าจะเป็น 7 วันอันตรายหรือเปล่าวะ พร้อมออกเดินทางแล้วครับ ไปลุยกัน ไป ครับ ตอนนี้เรามาถึงจุด เริ่มต้นเดินทางของเรานะครับ นี่จำป้ายนี้ได้เปล่าปีที่แล้วเราก็มากัน จุดเริ่มต้นของเรา จุดหมายแรก เราจะไปกินข้าวกันที่ผาโง้ม อีกแล้ว
เนี่ยเราขี้โกงเราจ้างหาเราขี้โกงมาก
สมาชิกของเราจ้า ไปกัน เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ จุดสตาร์ทของเรา ขณะนี้เวลา 9:11 น.มาดูกันว่าเราจะ ไปถึงกี่โมง อ๋อ แต่เราจะไปแวะกินข้าวกันที่ผาโง้ม ลุยกัน ทางช่วงแรกของเรานะครับ ก็ยัง เดินสบายหน่อยนึง อันนี้ยังไม่ถึงโล เก็บ สบายสบาย อากาศเย็นเย็น ไม่เจอแดด สักครู่ก่อนเถอะ ผ่านมาได้700 กว่าเมตร เริ่มไต่ระดับความชันแล้วนะครับ จากเดินสบายสบายมา นิดหน่อยครับ <laughs> ซึมบ้าง แต่มันจะชันไปเรื่อยๆแหละ ชันไปนู่นนะครับ ลูกหาไปนู่นแล้ว1 กิโลผ่านไปนะครับ ดันเนินกันหอบแฮกๆเลย นี่พามาดูสมาชิกของเรา 1 <laughs> กิโลแล้วครับ แสดงว่าเราเหลืออีก7 กิโล <laughs> อุ้ย เดี๋ยวไปเจอผาโง้มนี่ครับ ทางช่วงโลที่2ก็จะชันเลเวลต่อมา ดูคน <laughs> ไต่ระดับกันไปแต่อากาศยังเย็นอยู่
ที่เรายืนมองอยู่ตรงนู้น ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่ สองรูยัง
โอ้ยเหนื่อย ดูระดับความชัน ตรงช่วงใกล้จะ2 กิโลอยู่เลยโอ้ยลูกหาบไล่มาแล้ว รีบหนีกันเร็วทาง2 โลของเรา ยังไม่หยุดจากเมื่อกี้เลย ดูสมาชิกของเรานะครับ อยู่ตามตะพักตึ้ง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 ลงไป นี่ณจุดนี้เราจะเห็น สถานีเรดาร์นี่ที่รถเขาพาเข้ามาเมื่อกี้ ไปต่อ คืบหน้าไปได้ทีละ ตอนนี้เราอยู่ที่กิโลที่2กว่า เส้นทางของเรา ต้องขึ้นบนสันเขาลูกนั้น แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นอีก ช่วงนี้ยังดียังเดิน ไต่ขึ้นมาลาบนิดนึง หลอกกันให้มา แล้วก็ดันต่อ ไปครับ ไปครับ ตอนนี้เราเห็น ป้ายผาโง้มแล้วนะครับ เขาบอกตรงไป ลูกโน่น <laughs> ข้ามดอยไป
ถึงนะคะเขาชี้
นี่ครับ
น่าจะผ่านนั้นไหมอะ
จากเราดันขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็เราก็ลงลงลงเดี๋ยวจะไปขึ้นผาโง้มจ้า นี่เส้นทางนี้เอ๊ะนี่ ไปกันครับ
พี่โดกินจะนี่เหรอ
ที่ตรงแถวนั้นก็มี
โอ้สวยนะ สวยสวย อยู่ใกล้กันไหมผมไม่รู้
อย่างนั้นนะ
เอาละครับ
คือหมายถึงว่ามีแดดแต่ว่าก็ยังแบบ อากาศอะ
เรามาหน้าร้อนไง
เพราะเมื่อเช้านี่หนาวเชียว หนาวจนไม่คิดว่ากลางคืนนี้มันจะหนาวอะ
ใช่ เมื่อเช้านี้หนาวจังแล้ว
ไม่หมายถึงว่าตอนเนี้ย ร้อนจนไม่คิดว่าคืนนี้จะหนาว
ตอนนี้เราโผล่มา ยอดหนึ่งเป็นยอดโล่งๆนะครับ ร้อนเชียวตอนนี้ <laughs> ละอุเป็นทุ่งสวรรค์หน้าเลย เดี๋ยวเราจะมุดลงไปข้างล่างไปรับไอเย็นกันก่อน <laughs> เดี๋ยวไปขึ้นยอดโนนอีกทีนึงนู่นนู่นนู่นทางโน้นทางโน้น เริ่มเข้าดงสนนะครับนี่จะเริ่มเห็น ต้นสนใหญ่ เริ่มอันนี้สองคนโอบ พอป่ามันโป่งก็ ร้อน แต่พอเข้าลมก็ เย็นไอเย็น เย็นสบายมากเลยป่า อากาศดีมากเลยครับ ถ้าไม่ใช่บน ทุ่งโล่งนะ ไป หิวข้าวแล้วไป ผาโง้มดีกว่ากินข้าว เมื่อไหร่จะถึง มาถึงแล้วครับ ในหุบของเราโซนนี้ต้นไม้จะ ครึ้มๆ เขียวๆตะไคร่นิดๆเพราะหน้านี้มันหน้าแล้ง แต่ลมเย็นอากาศเย็นมาก เราเดินขึ้นตรงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งก็จะ ทะลุ ขึ้นสู่ทางขึ้นผาโง้ม เดี๋ยวไปให้ดู ใกล้ๆมาถ่ายรูปต้นสน ยักษ์ตรงนี้ก่อน ตึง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  เอาละครับขึ้นชื่อว่าป่ามันก็ต้องมีความรกกันบ้าง โอ้ย นิดนึง ผาโง้ม อยู่รับตรงนี้ไปรีบๆ หิวข้าวจัง ครับ ผาโง้มของเรา นี่ ยอดนี้จ้า เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนี้ รอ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  พอถึงแล้วรอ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  ขึ้นไปกินข้าวบนโน้น โอเค ไปกันต่อครับ นี่ไง นะครับ เรา แวะมาหยุดพักกินข้าวกัน ตรงนี้นะครับเป็นจุดเดิมกับปีที่แล้วเลย แต่ปีที่แล้ว มาแวะพักเฉยๆ แต่ ขึ้นไปกินข้าวบนผาโง้ม รอบนี้เกิดหิวก่อนก็เลยอ่ะกินข้าวให้เรียบร้อยแล้วค่อยขึ้นผาโง้มแล้วกัน นี่ลูกหาบก็จอดแวะกินข้าวกัน เห็น อีกครั้งก็ท้อ จะโง้มไปไหนนี่อ่ะดูเทียบกับคนนี้ ไปครับลุย สู่ผาโง้ม นี่คือตรงนี้ ไปกันต่อ ทางขึ้นผาโง้มของเรา ไต่ขึ้นมา แล้วไปทางขวา โน่น ยอดผาโง้ม ใกล้แล้ว อีก โอ้ หลายใจ ไปครับ ผาโง้มของเรา ไม่ถึงสักที ดู ข้างล่าง อันนี้คือทางที่เรามุดกันขึ้นมา ชันไปไหน เห็นไหมเราเดินข้ามเลาะลูกนู้นมานะครับเลาะลงมาแล้วก็ตัดขึ้นมาทางนี้ ใกล้แล้วอีกอึดใจเดียว ผาโง้ม เหนื่อยขนาด และแล้ว เราก็ ยังไม่ถึงนะ แต่ ทางเริ่ม ลาบขึ้นแล้ว โน่นผาโง้มอยู่ปลายทางโน่น ไม่ได้ดำเนิน ไต่เขาเหมือนทางที่เราผ่านมา ไปครับอีกอึดใจเดียว
สี่นี่คือ ยอด
ทดาน ในที่สุด
9 2,000
ถึงแล้วนะครับ
มีเยอะ ใช่ไหมมีเยอะ ภาคใต้ก็2,000
ผาโง้ม ยอดดอยผาโง้ม
รู้สึกถ้าสูงรู้สึกว่า
สูงกิโลเมตร
เขาหลวงก็ประมาณสูงสูง
ดูวิวครับ
ไปแค่ไป
อันนี้คือยอดเขาที่เราเห็นเมื่อกี้ นี่ดูวิว แล้วก็ เราเดินกันมาจาก
ครับผมไปแค่
แถวหุบนู้นยอดข้ามยอดนู้นมา ลงมาหุบ
เขาหลวงน่าจะเห็นนะแต่แบบ ครั้งนี้ไปแล้วเขาจองจำนวนจัดจองไม่ได้แต่ซื้อเปมาเตอร์เลย
เหนื่อย ขอ พักสักแป๊บ นะครับจากผาโง้มที่เราพยายามปีนป่ายกันขึ้นมา เราก็จะไป ต่อกัน ดอยลังกาหลวง ตอนนี้เราเดินมา4กิโลกว่าแล้ว4กิโล6เหลืออีกประมาณครึ่งทางนี้ครับทางลงไปลังกาหลวง ดูดิไต่ขึ้นมาทำไมผาโง้ม จริงๆมัน ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้มันอ้อมไปตัดเข้าทางนั้นเลยก็ได้ ทางนี้ลงไปข้างล่าง แต่เห็นเขาบอกว่าหลังๆนี้คือทางมันรกมากเขาก็เลยบอกว่าไม่น่าไปแล้ว ก็เลยหลอกให้นักท่องเที่ยวต้องขึ้นมาผาโง้มกันทุกคน <laughs> โอ้ยเหนื่อย ต่อไปนี้ก็โล่งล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 ง ไปกันครับ ทางที่เราลงมาจากผาโง้มนะครับ จะค่อนข้าง ดิ่งดิ่งดิ่งลงมา ค่อยลาบนี่อันเนี้ยผาโง้ม ที่เราขึ้นไปยอดมันเมื่อกี้ แล้วเราก็ลงมาทางฝั่งหน้าผาอ้อมมาทางนี้ เริ่มลาบมาหน่อยละเมื่อกี้ก็ ดันลง ค่อย เดินง่ายขึ้นไป อุ้ยหมอกกระจาย เนี่ยครับพอเข้ามาในหุบแล้วก็ อากาศก็เย็นสบาย ถ้าหยุดนี่ถึงขั้นหนาวเลย อากาศดีมาก เร่งฝีเท้าก่อนครับ นู่นครับยอดซ้าย น่าจะเป็นยอดลังกาหลวงเพราะสูงที่สุดในบริเวณนี้ละเฮ้ยดูยอดหนึ่งป่ะ เราจะต้องเดินไปอ้อมขึ้นอีกทางของมัน อุ๊ย เหมือนลูกหนูจะสูงกว่า ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองเดินดูไปเรื่อยๆ โอ้พอมุมเปิดออกมานี่หนึ่งลูก ตึ๊ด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  นี่อีกหนึ่งยอดไอ้ยอดตรงกลางก็สูง สูงทุกยอดเลย โอ้แต่เดาว่าน่าจะยอดนั้น เพราะว่าแถวนี้คือสูงที่สุดแล้วครับสูง 2,000 นิดๆจำไม่ได้ โอเค มาจอดพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เส้นทางของเราเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างแล้วก็ ดันขึ้น นี่เห็นปะเห็นคนเห็นเขาขึ้นไปละตรงนี้ ขึ้นไปแล้วก็ไต่ตึ๊ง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  ขึ้นไปยอดนั้น แต่ยังไม่จบนะ ไม่ใช่ยอดนั้น <laughs> เราต้องลงจากยอดนั้น อิดขนาด พักสักเดี๋ยวนะครับ
ฮะ เดี๋ยวอึ๊บเดินมาทีเดียวเลยจะถ่ายวีโอให้
ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาถึงบนยอดเขา ที่ใกล้จะแคมป์ถึงแคมป์แล้วล่ะ ไม่ใช่ยอดนั้น <laughs> แต่เราจะต้องอ้อมซ้ายไปอ้อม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 ตัดไปทางฝั่งนู้น แคมป์จะอยู่อีกซีกหนึ่งครับยังไม่ถึงหรอก แวะตากลมแป๊บนึง เห็นในยอดนั้นไหม อันนั้นคือผาโง้ม โคตรสูง ลงมาได้ไง เอาครับอีก2อึดใจเราจึงแคมป์ละ สู้ๆ จากยอดเขานะครับอุ้ย เราก็ มุดเข้าป่าเหมือนเดิม ทีนี้เราจะเดิน เลียบเขาไปนี่เห็นทางเดินไหมครับเดินไปตรงนู้นตรงไปเลียบเขาไป สักพักมันจะตัดลงทางที่จะไปแคมป์ได้ เป็นดงเฟิร์นคุ้นๆนะเดี๋ยวพาไปดู ไป มาครับทะลุ หุบเขาออกมาก็จะมาเจอดงเฟิร์น มาถึงสักที ข้ามดงเฟิร์นนี้แล้วลงหุบอีกทีนึงถึงแล้วครับอันนี้ชัวร์จำได้ แล้วไปกันเถอะ อยากนอนแล้ว <laughs> เอาละครับทะลุดงเฟิร์น ทะลุดงเฟิร์นมาแล้ว ดงเฟิร์นแม่งก็โคตรไกล ลงหุบ ได้ยินเสียงคนแล้วแสดงว่า ถึงแล้วเย้ มากินควัน เป็น ในที่สุด นาฬิกาจับได้7 โลกว่าครับ เดินกันไป7 ชั่วโมงอุ้ย7 ชั่วโมง เป๊ะ รวมแวะกินข้าวแวะพักแวะ โน่นนั่นนี่ โอเค เดี๋ยวไปแย่งชิงจุดกางเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้ดู นี่นะครับแคมป์ของเรา แคมป์ ลังกาหลวงจะอยู่ใน หุบ อยู่ในใต้ต้นไม้ ใหญ่ๆเต็มไปหมดเลย นู่นองค์พระอยู่ข้างบน ที่เป็น เรื่องราวเยอะๆนะครับองค์พระแต่เรานอนข้างล่าง และดอยลังกาหลวงจะอยู่บนยอดนู้นซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูวิวพระอาทิตย์กันบนยอดลังกาหลวง เดินขึ้นอีกโลหนึ่ง เดี๋ยวเตรียมของกินกันนะ